สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านในรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราก็ยังคงมีเรื่องราวของสุภาษิตพระร่วงมาให้ท่านได้เรียนรู้กันต่อ อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมวิทยากรของเราท่านก็ไปค้นคว้า องค์ความรู้แบบฝึกแล้วก็เอามาให้เราทำไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ
พอทำแบบฝึกกับอาจารย์ไปเรื่อยๆ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเริ่มจะใกล้ตัวเข้ามาทุกทีทุกทีนะคะอาจารย์
ทำไมล่ะครับ
ก็สิ่งที่เขาเตือนเนี่ยมันก็ยังคงเป็นความทันสมัยอยู่อะค่ะอาจารย์
ครับ
มันไม่ดูไกลเป็นร้อยๆปีเลย
คือจริงๆอ่ะมันเป็นวิถีไทยเป็นชีวิตของเราพูดง่ายๆอะครับคือเรื่องนี้อาจารย์สังเกตไหมล่ะครับว่าบางทีเราไปอ่านวรรณคดีวรรณกรรมสมัยเก่าๆจะเป็นของใครก็ตามแต่เนี่ยเวลาเอ่ยชื่อสถานที่หรือว่าเอ่ยชื่อจุดที่กวีไปเนี่ยเวลาที่เราอ่านเราก็อาจจะไม่ได้สงสัยแต่เวลาไปสอนเด็กเด็กจะบอกอุ้ยอาจารย์ชื่อเหมือนปัจจุบันเลย ผมก็บอกว่าแต่มันจะต่างจากสมัยก่อนได้ยังไงก็ในเมื่อปัจจุบันก็คือเอาชื่อเก่านั่นแหละมาตั้งก็แบบเดียวกันนะครับสุภาษิตพระร่วงเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นของเก่าเนี่ยแต่ว่าความคิดความอ่านคติของเราคนไทยเนี่ยแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปนานแค่ไหนระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะเป็นพวกทางด้านกายภาพแต่ว่าด้านความรู้สึกนึกคิดวิถีต่างๆเนี่ยเรายังคงดำเนินเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเพราะอะไรเพราะว่าสภาพภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งหรือว่าสภาพของการปกครองอย่างหนึ่งเนี่ย ของเราเคยเป็นยังไงเราก็จะดำเนินการอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือความคุ้นเคยหรือความเคยชินนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจอะไรเลยว่าเอ๊ะพออ่านไปเอ๊ะมันเหมือนเลยนะเอ๊ะมันตรงเอ๊ะทำไมสอนสมัยนี้ได้ ก็นี่คือวิถีเราซึ่งเป็นเรื่องที่เยาวชนหลายคนเนี่ยพอเห็นสุภาษิตพระร่วงก็จะส่ายหน้าโอ้ยไม่เข้าใจอ่านแล้วแปลไม่ออกแต่ถ้าเราลองแปลดูแล้วเนี่ยเหมือนสอนอะไรเราหลายอย่างนะครับ
ค่ะ ไปต่อเลยไหมคะ
ได้เลยครับเชิญครับ
ค่ะ ข้อแรกสำหรับวันนี้เลยค่ะ สุภาษิตพระร่วง สำนวนที่เรียกว่า สุภาษิตพระร่วงคัมภีร์สอง คือฉบับใด สุภาษิตพระร่วง สำนวนที่เรียกว่า สุภาษิตพระร่วงคัมภีร์สอง คือฉบับใด ตัวเลือกที่1ค่ะ กาบสุภาษิตพระร่วง กาบสุภาษิตพระร่วง ตัวเลือกที่2ค่ะ ร่ายสุภาษิตพระร่วง ร่ายสุภาษิตพระร่วง ตัวเลือกที่3ค่ะ ร่ายสุภาษิตตัง ร่ายสุภาษิตตัง ตัวเลือกที่4ค่ะ โคลงประดิษฐ์พระร่วง โคลงประดิษฐ์พระร่วง เชิญอาจารย์ค่ะ
ข้อนี้นะครับก็อย่างที่เรียนไปหลายครั้งและซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะจะได้จำแม่นๆว่าสุภาษิตพระร่วงเนี่ยของดั้งเดิมคือสุโขทัยถูกไหมครับ
ค่ะ
ไม่ปรากฏนามผู้แต่งคือสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นพ่อขุนรามคำแหงบ้างบางทีก็อาจจะเป็นพญาลิไทยหรืออะไรก็ตามแล้วแต่ใครจะสันนิษฐาน แต่ว่าฉบับที่เราเอามาเรียนกันเป็นแบบเรียนสำหรับนักเรียนแล้วก็ที่เรามาเรียนเนี่ยทำเป็นข้อสอบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นฉบับคัมภีร์สองแล้วแต่คนจะเรียก แต่จริงๆเลยเนี่ยก็คือร่ายสุภาษิตพระร่วงครับ เราบอกแล้วว่าแต่งด้วยร่ายสุภาพถูกไหมครับแล้วมีลักษณะพิเศษก็คือลงจบด้วยโคลงสองสุภาพ
ค่ะ
แล้วสำนวนนี้ใครเป็นผู้ทรงพระราชนิพนธ์ครับจำได้ไหมเอ่ย
สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมาณวิชิตชิโนรส
ครับนี่แหละครับแต่ว่าคนเนี่ยจะจำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ใส่คำว่าร่ายไว้ข้างหน้า เราไปใช้คำว่าสุภาษิตพระร่วงถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อ่ะที่โคลงโลกนิตยังมีคำว่าโคลงขึ้นต้นเลยเราก็จะทราบทันที
กาบพระชัยสุริยายังมีกาบเลย
เห็นไหมครับแต่พอมาเป็นสุภาษิตพระร่วงเนี่ยไม่มีบอกลักษณะคำประพันธ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้สับสนว่าเอ๊ะแล้วสุภาษิตพระร่วงกับร่ายสุภาษิตพระร่วงมันต่างกันยังไง จริง
ดิฉันก็งงอ่ะ
งงไหมฮะ
งงค่ะ
สรุปก็คือถ้าเรียกว่าสุภาษิตพระร่วงนี่คือของดั้งเดิม
อ๋อ
ที่มีมาเป็นต้นฉบับเก่า
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอจะเอามาใช้ในปัจจุบันนี้ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาให้
ชำระ
ชำระสมัยเนี่ย ก็เลยกลายมาเป็นร่ายสุภาษิตหรือเราเรียกว่าสุภาษิตพระร่วงคัมภีร์สองนั่นเอง
โอ
นะครั้บจะเรียกว่าเป็นฉบับรัตนโกสินทร์ก็ได้แต่ว่าก็ให้เกียรติสุโขทัยไงเพราะว่าเป็นต้นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนคำว่าโคลงประดิษฐ์พระร่วงเนี่ยก็คือให้เสียงคล้ายๆกันเพื่อลวงเด็กที่ไม่สนใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
<laughs> แหมอาจารย์
ครับ
เขาอาจจะสนใจเรียนแต่เขาจำบ่ได้
ครับ
แล้วร่ายสุภาษิตตังนี่อันหลอกแท้ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นก็คือสุภาษิตตังนะก็คือเป็นคำภาษาบาลีถูกไหมล่ะครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เห็นว่าเนี่ยคือเป็นไร่ของเก่าที่เป็นสุภาษิตเก่าเท่านั้นเองครับ
คนที่ไม่ได้จำอะไรเลยไว้ก็มีสิทธิ์จะถูกหลอกนะคะ
ใช่ครับ
ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อใดคือคุณค่าทางวรรณศิลป์ของสุภาษิตพระร่วง ข้อใดคือคุณค่าทางวรรณศิลป์ของสุภาษิตพระร่วง ตัวเลือกที่ 1 มีสัมผัสคล้องจองระหว่างวรรค มีสัมผัสคล้องจองระหว่างวรรค ตัวเลือกที่ 2 มีการสอดแทรกคำสอนทุกวรรค มีการสอดแทรกคำสอนทุกวรรค ตัวเลือกที่ 3 มีคติเตือนใจ มีคติเตือนใจ ตัวเลือกที่ 4 วรรณคดีสโมสรยกย่อง วรรณคดีสโมสรยกย่อง เชิญค่ะ
แหมพอมองดูปุ๊บเนี่ยถูกเกือบทุกอันเลยครับยกเว้นข้อ4แต่ข้อ4ก็พอจะได้นะถ้าเราจะมองว่าคุณค่าทางวรรณศิลป์ของสุภาษิตพระร่วงเนี่ยก็คือวรรณคดีสโมสรยกย่องแต่เผอิญไม่ได้ยกย่องนะฮะถูกไหมครับวรรณคดีสโมสรไม่ได้ยกย่องสุภาษิตพระร่วงนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ตัดทิ้งไปเลย
ค่ะ หลอก
แต่ตัวเลือกที่บอกว่ามีคติเตือนใจก็ใช่นะครับมีคุณค่าด้านนี้
ใช่ ใช่
มีการสอดแทรกคำสอนทุกวรรคก็ใช่
ใช่อีก
แต่
คุณค่าของวรรณศิลป์ต้องไปดูที่ความสามารถในการแต่งคำประพันธ์ร้อยกรองค่ะ
วรรณศิลป์ ใช่ครับอาจจะมีอุปมาโวหารมีพรรณนาโวหารมีอะไรก็ตามแต่เล่นคำเล่นอะไรต่างๆมากมายนะครับนั่นเราเรียกว่าคุณค่าด้านวรรณศิลป์ส่วนมีการสอดแทรกคำสอนหรือว่ามีคติเตือนใจนั่นคือคุณค่าด้านสังคมหรือว่าคุณค่าด้านเนื้อหาถูกไหมครับแต่ถ้าถามว่าคุณค่าด้านวรรณศิลป์ก็ต้องตอบว่ามีสัมผัสคล้องจองกันระหว่างวรรคนะครับ
ค่ะ อ้าวข้อต่อไปค่ะ ข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านตนเอง ข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านตนเอง ตัวเลือกที่ 1 อย่าประกอบกิจเป็นพาล อย่าอวดหาญแก่เพื่อน อย่าประกอบกิจเป็นพาล อย่าอวดหาญแก่เพื่อน ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ หน้าศึกอย่านอนใจ เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ หน้าศึกอย่านอนใจ ตัวเลือกที่ 3 ค่ะ ที่รักอย่าดูถูก ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง ที่รักอย่าดูถูก ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง ตัวเลือกที่ 4 ค่ะ ตนเป็นไทยอย่าคบทาส อย่าประมาทท่านผู้ดี ตนเป็นไทยอย่าคบทาส อย่าประมาทท่านผู้ดี ต้องคิดกันหน่อยนะคะ เชิญอาจารย์ค่ะ
ครับต้องดูโจทย์ครับสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านตนเอง
พอเพียงด้านตนเอง
ครับ
อ๋อ เฉพาะตัวใช่ไหมคะ
ก็คืออะไรอะที่สอนตัวเองนะให้รู้จักความพอดีอะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่มาใช้พอเพียงเนี่ยเนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้ผมเห็นว่ากำลังสนใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็คนเขียนโจทย์ก็เขียนดีก็เลยเอามาใส่ว่า
ค่ะ
เราไม่เคยได้ยินคำว่าพอเพียงด้านตนเองแต่ว่ามีนะครับโจทย์ใช้เลยว่าพอเพียงนั้นก็คือการรู้จักประมาณตนหรือว่าการดูแลตัวเองให้มันพอเหมาะพอเจาะพอดีทำกิจการงานใดก็ตามไม่ให้เกินตัวไม่ให้แย่หรืออะไรก็ตามแต่อาจารย์ว่าข้อไหนล่ะครับที่สอนตัวเองสอนตัวเราเนี่ยนะครับ
เออ สอนตัวเอง
ในเรื่องความพอดีพอดีคือ
พอดี
ไม่ได้อยากได้เงินได้ทองมากมายคือเอาพออยู่ได้ก็คือหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละครับคือพอเพียงไม่ได้หวังร่ำหวังรวย เห็นไหมครับ
ระหว่างข้อ1
ครับ
กับ
ข้
ข้อ4
อหนึ่งบอกว่าอย่าประกอบกิจเป็นพาลอย่าอวดหาญแก่เพื่อนอาจารย์ครับไอ้กิจเป็นพาลเนี่ยอาจารย์จะไปทำทำไมอาจารย์ลองตอบผมซิสมมุติว่า ไอ้กิจเป็นพาลเนี่ยยกตัวอย่าง
อย่าเกเร
อาจารย์จะเกเรเพื่ออะไร
ค่ะ
นะฮะคือหมายความว่าถ้าหากว่าจะไม่มีอะไรคือไม่ได้หวังอะไรเลยคือหวังว่าฉันอยากจะเป็นพี่ใหญ่ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเราก็ไม่พอเพียงตัวเราถูกไหมครับ
อ๋องั้นดิฉันก็ไม่อยากจะเป็นหัวโจก
ก็ เพราะว่าถ้าเป็นหัวหน้าใช่ลูกน้องอาจจะขนมมาให้จะเอาของมาทำอะไรให้ก็ตามแต่ นั่นคือเกินตัวเองแล้วนะครับอย่าอวดหาญแก่เพื่อนแปลว่าอะไรครับ
ใหญ่
อย่าอวดเก่งอย่าอวดเบ่งนั่นเองเกินตัวถูกไหมครับ
ใหญ่ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลือกแรกเนี่ยมันบอกถึงความประมาณตัวเองหรือความพอเพียงของตัวเองได้ยังฮะ
น่าจะได้นะ
เดี๋ยวดูข้ออื่นก่อน
ค่ะ
เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ
อันนี้ไม่เกี่ยวอะความปลอดภัย
เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ค่ะระมัดระวังตนเอง
เตือนว่าอย่าประมาทนะครับ ที่รักอย่าดูถูกปลูกไมตรีอย่ารู้ล้าง
อันนี้การคบคน
การคบคนไม่ใช่ตนเป็นไทยอย่าคบทาสอย่าประมาทท่านผู้ดี
อันนี้น่าจะเรื่องฐานะทางสังคมไหมคะ
ก็เป็นไทยอย่าคบทาสแปลว่าอะไรล่ะครับ
ฐานะทางสังคม
เกี่ยวข้องกับฐานะทางสังคมแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความพอเพียงของตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นข้อ1ถูก
แน่นอนเลยครับคำตอบก็คืออย่าประกอบกิจเป็นพาลอย่าอวดหาญแก่เพื่อนอันเนี้ยเป็นการสอนให้คนเราเกิดความพอเพียงต่อตัวเอง
ค่ะ
นะครับหรือว่าความรู้จักประมาณตนนะฮะประมาณตน
อาจจะไม่ใช่เรื่องฐานะทางการเงินนะคะ แต่เป็นเรื่องการประมาณตน
ครับ
อ้าว ข้อต่อไป ข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านสังคม ข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านสังคม ตัวเลือกที่1ค่ะ ปลูกไมตรีทั่วชน ตระกูลตนจงคำนับ ปลูกไมตรีทั่วชน ตระกูลตนจงคำนับ ตัวเลือกที่2ค่ะ เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ หน้าศึกอย่านอนใจ เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ หน้าศึกอย่านอนใจ ตัวเลือกที่2ค่ะ ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง สร้างกุศลอย่ารู้โรย ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง สร้างกุศลอย่ารู้โรย ตัวเลือกที่4ค่ะ ได้ส่วนอย่ามักมาก อย่ามีปากว่าคน ได้ส่วนอย่ามักมาก อย่ามีปากว่าคน เอ๊ะมันคุ้นๆนะ
คุณไหมครับ
ค่ะ พอเพียงด้านสังคม เอ้าเลือกค่ะ
อาจารย์ต้องตอบก่อนว่าคำว่าพอเพียงด้านสังคมหมายถึงอะไรอธิบายเข้าใจง่ายๆ
ก็การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างพอดีพอดีมีความสุขร่วมกันมั้งคะ
ใช่ครับ นะถ้าเรามองว่าความพอเพียงด้านสังคมก็หมายความว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะครับคือไม่เว่นเวอร์ไม่อะไรมากเกินไป
ไม่ถ่อมตนจนมากเกินไปแล้วก็ไม่ทำใหญ่มาก
แล้ว ใช่ครับ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างหน้าเสมอไป
ครับ คืออย่าทำตัวเล็กลีบแล้วก็อย่าทำตัวพองโต
เอาพอดีพอด
พอดีพอีดี
ค่ะ
นะครับคือคำว่าทำตัวนี้ไม่ใช่หมายความว่าไปทานอะไรให้อ้วนให้ผอมนะไม่ใช่นะหมายความว่าอยู่ในสังคมคุณอยู่ในฐานะอะไรก็คือเท่านั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ลองดูซิเข้าเถื่อนอย่าลืมพระมันด้านสังคมไหมล่ะฮะ
<laughs> ไม่
อ้าว
อันนี้ผ่านไปข้อเมื่อกี้ก็ยังไม่ถูกอยู่ดี
อันนี้คือความไม่ถูกนะฮะปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยพอได้ไหม
อันนี้ใกล้ๆนะ แต่ว่าดิฉันก็ยังมองว่าอีกข้อหนึ่งน่าสนใจมากกว่า
ตรงที่บอกได้ส่วนอย่ามากๆอย่ามีปากว่าคนอย่างเงี้ยแหละครับ
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้เรื่องผลประโยชน์
มันก็คือเรื่องตัวเรานะไม่ได้มากเลย
ค่ะแต่ที่ดิฉันสนใจคือปลูกไมตรีทั่วชน
ครับ
ตระกูลตนจงคำนับ
แปลว่าอะไรครับ
อันนี้มันน่าจะด้านสังคมนะ คือกับคนอื่นเราก็มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องนับถือคนในวงสกุลตัวเองด้วย อันนี้มันน่าจะสังคมไหม เพราะสังคมก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดในบ้าน
ใช่ครับ
แล้วจากบ้านก็ออกไปสู่สังคม
ถูกต้องครับ
เรียนว่าน่าจะใช่นะ
อ้าวอันนี้แต่ว่าถ้าบอกว่าตระกูลตนจงคำนับ
ให้เคารพอ่ะ ให้นับถือคนในวงตระกูลตัวเองไง
แปลอย่างกับหนังจีนนะฮะ
<laughs>
<laughs> น่าแปลอย่างกับหนังจีนตระกูลตนจงคำนับก็แปลว่าต้องให้ความรักความเคารพในครอบครัวของเรา
ใช่
นะครับ
ค่ะ
คำว่าเคารพก็คือหมายความว่าถ้าอาจารย์เป็นน้องอาจารย์มีพี่อาจารย์ก็ต้องทัก
เคารพพี่แต่ถ้าเราเป็นพี่เราก็ต้องรักน้อง
เคารพพี่อย่างเงี้ย
ก็คือ ดีทั้งคนในบ้านแล้วก็ดีทั้งคนนอกบ้าน
ครับ คนนอกบ้านก็คือปลูกไมตรีทั่วชน
ใช่
ถ้าดีกับคนในบ้านก็คือตระกูลตนจงคำนับ
ใช่ มันน่าจะถูกไหมคะ
ถูกต้องครับนี่คือความพอเพียงด้านสังคม
ค่ะ
อาจารย์ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นให้มากมายอย่างอื่นก็เป็นส่วนเสริมไปจิตอาสาหรืออะไรก็ว่าไปอันนั้นก็คือเป็นส่วนที่อาจารย์ไปช่วยเหลือแต่พื้นฐานความพอเพียงเบื้องต้นเนี่ยแค่นี้พอนะครับ
ค่ะ อ้าว ข้อต่อไปค่ะ ข้อความใด สอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านทรัพยากร ข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านทรัพยากร ตัวเลือกที่1ที่ซุ้มเสือจงประหยัด จงเร่งระมัดฟืนไฟ ที่ซุ้มเสือจงประหยัด จงเร่งระมัดฟืนไฟโอ้ยภาษาลิ้นจะพันกันเนาะ ตัวเลือกที่2ค่ะ ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยมาอีกแล้วนะคะปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรย ตัวเลือกที่3ค่ะ คิดขวนขวายที่ชอบ โต้ตอบอย่าเสียคำ คิดขวนขวายที่ชอบ โต้ตอบอย่าเสียคำ ตัวเลือกที่4ค่ะ หว่านพืชจักเอาผล เลี้ยงคนจักเอาแรง หว่านพืชจักเอาผล เลี้ยงคนจักเอาแรงต้องแปลแล้วค่ะเชิญค่ะ
ด้านทรัพยากรคืออะไรครับอาจารย์พนอ
สมบัติไหมคะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองถูกไหมครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับ
ทรัพยากรธรรมชาติอ่ะ
ก็ได้หรือจะ
สินทรัพย์อ่ะ
ได้ครับได้คำว่าพอเพียงด้านทรัพยากรก็แปลว่าใช้จ่ายให้รู้จักค่าของเงิน
พอดีพอดีอ่ะ
อะไรพอดีนะครับที่ซุ้มเสือจงประหยัดจงเร่งระมัดฟืนไฟเกี่ยวกับทรัพยากรไหมครับก็ให้ประหยัดไงครับก็พอเพียงด้านทรัพยากรไหมล่ะครับประหยัดในที่นี้แปลว่าพอเพียงด้านทรัพยากรไหมล่ะครับที่ซุ้มเสือจงประหยัด
มัน ไม่ใช่นะคะ อันนี้น่าจะระวังภัยมากกว่า
ระมัดระวังมากกว่าประหยัดนะแปลว่าระมัดระวังมันคนละแบบกับคำว่าพอเพียงด้านทรัพยากร
ค่ะ ค่ะจงเร่งระมัดฟืนไฟนี่ก็ให้ระวังเรื่องฟืนไฟ
นะครับ เตือนสติให้
ระมัดก็ระมัดระวังอ่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ไม่ใช่
ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยก็ไม่ใช่ เป็นเรื่องของการคบคนพูดไปแล้ว
ต่อไปคิดขนขวายที่ชอบโต้ตอบอย่าเสียคำ
อันนี้มันเป็นเรื่องของความคิดกับการกระทำหนา
ถูกต้องครับไม่ได้เกี่ยวกับทรัพยากรเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เหลือตัวเลือกสุดท้ายถูกไหมครับ
หว่านพืชจักเอาผล
หว่านพืช
ก็เราลงแรงปลูกพืชเราก็อยากได้ผลถูกไหมคะ
ถูกครับ
เลี้ยงคนจักเอาแรงเอาแรงในที่นี้หมายถึงเวลาที่เราไปช่วยเขาวันข้างหน้าเขาก็อาจจะมีไมตรีช่วยเรามีน้ำจิตน้ำใจกับเราก็ได้
อืม
เอาแรงกันเอาแรงกันคนบ้านนอกเขาพูดกันอย่างนี้นะคะ
อื
เอาแรงนี่หมายถึงช่วยเหลือ
ม ใช่ครับใช่
เหมือนลงแขกอะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความพอเพียงด้านทรัพยากรไหมครับ
ใช่
คงไม่ต้องแปลละเอียดมากกว่านั้นนะครับข้อต่อไปครับ
ค่ะ ข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านภูมิปัญญา ข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านภูมิปัญญา ตัวเลือกที่1อย่าปองเรียนอาถรรพ์ พลันฉิบหายวายม้วย อย่าปองเรียนอาถรรพ์พลันฉิบหายวายม้วย ตัวเลือกที่2หว่านพืชจักเอาผลเลี้ยงคนจักเอาแรง หว่านพืชจักเอาผล เลี้ยงคนจักเอาแรง ตัวเลือกที่3อย่ายินคำคนโลภโอบอ้อมเอาใจคน อย่ายินคำคนโลภ โอบอ้อมเอาใจคน ตัวเลือกที่4ที่รักอย่าดูถูกปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง ที่รักอย่าดูถูก ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างดิฉันว่าข้อนี้หลอก ก็เหมือนง่ายแต่มันคิดยากจังเลย
หรอก ก็ต้องมาแปลความก่อนว่าพอ
ภูมิปัญญา
แปลว่าอะไรครับ
ความรู้ที่อยู่กับพื้นฐานในสังคม
ก็คือการหาวิชาความรู้เนี่ยไม่ต้องไปดิ้นรนทุรนทุรายอะไรให้มากมายเอาพื้นๆ
ค่ะ
เอาให้ได้ก่อนคือเป็นความพอเพียงเฉยๆสมมุติว่าถ้าหากว่าการศึกษาภาคบังคับให้จบม.3 อาจารย์ก็เรียนให้ถึงม.3 ก็จบแค่นั้นถูกไหมครับ
ค่ะ
ทำไมคนโบราณถึงกลัวว่าคนมีภูมิปัญญามากแล้วมันไม่ดีตรงไหนอะครับ อาจารย์ลองคิดดูสิ
จะทิ้งไร่ทิ้งนาไปไกลเหรอคะ
นั่นแหละ ส่วนหนึ่งที่อาจารย์มองถูกต้องคือเขาไม่ได้มีแรงงานมากมายเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนหนีไปทำงานเป็นข้าราชการสมดแล้วไล่นาสาโทใครจะเป็นคนดูแลถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเรียนอะไรก็ตามแต่ก็ต้องเรียนในศาสตร์ที่มันเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองถูกไหมฮะ
เป็นประโยชน์ต่อตนเอง
เพราะฉะนั้นเวลาเรียนอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าเราเรียนตามหลักสูตรเรียนตามกระบวนการทุกอย่างเลยคือไม่ได้นอกกรอบเลยเนี่ย
ที่ชาวบ้านเขาเรียนกัน
เราถือว่าเป็นความพอเพียงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอาจารย์ปองเรียนอาถรรพ์นะ
วิชามาร
นั่นแหละวิชานี้
เดรัจฉานวิชา
ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพลันฉิบหายวายม้วย
มันไม่เกิดประโยชน์และเป็นโทษด้วย
ถูกต้องครับอันนี้คือการเรียนก็คือภูมิปัญญาถูกไหมก็ได้มาซึ่งปัญญา
จบ ค่ะ
แต่ไอ้หว่านพืชจากอผลนี่ไม่ใช่ที่รักอย่าดูถูกก็ไม่ใช่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
อย่ายินคำคนโลภก็ไม่ใช่
ค่ะ
เอาล่ะครับข้อต่อไปเลยครับ
ข้อความใด สอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านเศรษฐกิจ ข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียง ด้านเศรษฐกิจ ตัวเลือกที่1อย่าประกอบกิจเป็นพาลอย่าอวดหาญแก่เพื่อน อย่าประกอบกิจเป็นพาลอย่าอวดหาญแก่เพื่อน ตัวเลือกที่2ค่ะ เข้าเถื่อนอย่าลืมพระหน้าศึกอย่านอนใจ เข้าเถื่อนอย่าลืมพระหน้าศึกอย่านอนใจ ตัวเลือกที่3ของแพงอย่ามักกิน อย่ายินคำคนโลภ ของแพงอย่ามักกิน อย่ายินคำคนโลภ ตัวเลือกที่4ตนเป็นไทยอย่าคบทาสอย่าประมาทท่านผู้ดี ตนเป็นไทยอย่าคบทาสอย่าประมาทท่านผู้ดี สังเกตว่าตัวเลือกมันจะวนไปวนมานะคะ แต่คราวนี้ถามว่าข้อความใดสอนให้คนเกิดความพอเพียงด้านเศรษฐกิจ
ครับ เมื่อกี้อาจารย์พูดมีนักศึกษากศน.หรือว่านักเรียนในโรงเรียนหรือผู้ฟังเฉลียวใจบ้างไหมครับว่าอาจารย์บอกว่าโอ้คล้ายๆกันหมดเลยอาจารย์สังเกตไหมครับว่าทุกวรรคเลยเนี่ยเป็นคำสอนทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วแต่ว่าอาจารย์จะจับคู่ไหนมาเอาพูดง่ายๆ1 2 3 4อาจารย์จับ1 2ก็ได้หรือ2 3ก็ได้หรือ3 4ก็ได้คือจะเป็นคู่คู่คู่อย่างนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูเนี่ยนะครับ ก็ที่รักอย่าดูถูกปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างแล้วก็สร้างกุศลอย่ารู้โรยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปเป็นเรื่องเรื่องเรื่องอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าอาจารย์จะจับคู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมตัวเลือกมันถึงหน้าตาคล้ายๆกันตลอดแล้วแต่ว่าจะจับตรงไหนมาคราวนี้เรามาดูซิว่าพอเพียงด้านเศรษฐกิจนี้ตรง
เศรษฐกิจคืออะไร
เศรษฐกิจก็คือการใช้จ่ายในครัวเรือน
อ๋อเศรษฐกิจพอเพียง
ถูกไหมครับ ก็คือการใช้จ่ายดูแลรายรับรายจ่ายในครอบครัวให้พอดีให้มันพอใช้อะไรล่ะครับ
ค่ะ ของแพงอย่ามักกิน อย่ายินคำคนโลภ
เนี่ย แปลว่าอะไรชัดเจนมากไหมครับเมื่อกี้บอกว่าอย่าประกอบกิจเป็นพาลอย่าประกอบกิจเป็นพาลนี่คืออะไรครับอาจารย์พนอ
ก็อย่าทำตัวใหญ่กลาง
อย่าเกิน
อันธพาล
อันนั้นคือพอเพียงด้านตนเองถูกไหมครับนะครับเข้าเถื่อนอย่าลืมพระอันนี้คือ
ค่ะ ประมาท
ความประมาทนะครับ ของแพงอย่ามักกินอย่ายินคำคนโลภเอ๊ะเราเคยคุยไปแล้วที่ผมบอกว่าคนโบราณสอนว่ายังไงนะให้กินเมื่
เมื่อหิว
อหิว
อย่ากินเมื่ออยาก
เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์นึกอยากกินอะไรก็กินเรื่อยกินเรื่อยมันพอเพียงด้านเศรษฐกิจไหมล่ะครับนะครับคืออาจารย์มีความต้องการในการที่จะกินน่ะมากกว่ารายรับที่จะได้
ไม่ ค่ะ กิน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 ไปเรื่อยๆ
นะครับและไอ้คำว่าคนโลภนี่แปลว่าอะไรครับ
ค่ะ อย่ายินคำคนโลภ อะไรนะ อาจารย์เคยสอน
คือเป็นคนที่แบบ
หลงมัวเมาไหมคะ
โลภโมโทสันน่ะ
ค่ะ
คืออยากได้เพิ่มอยากอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหอาจารย์พนอครับนี่อาจารย์ถ้าอาจารย์ซื้ออันเนี้ยนะครับแล้วอาจารย์ไปขายต่ออาจารย์ได้กำไรเยอะเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ยคือเป็นคำคนโลภอันนี้ออกไหม
อ๋อ เอ้ามองอีกแง่ไม่ได้เหรอ เขาสอนให้เราหัดค้าขาย
ว่า มันได้ทุกเรื่องไหมล่ะครับ
ไม่ค่ะ
อาจารย์เอาเงินมาลงกับผมสัก 30,000 นะแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมให้ดอกเบี้ยอาจารย์ 5,000
อ๋อ อันนี้ที่เขาหลอกกันตาม call center เลยค่ะ
นี่ไงมันเป็นคำคนโลภอาจารย์พนอครับมันเกินจากฐานะการเงินที่เราจะมี
ค่ะ มันไม่ใช่ตัวตนของตน
นะครับ
ค่ะ
ต้นเป็นไทยอย่าคบทาสแปลว่าอะไรนะครับ
พูดแล้ว
พูดแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกลับไปตอบที่ตัวเลือก3
ครับ
ของแพงอย่ามักกิน อย่ายินคำคนโลภ
ครับถูกต้องครับ
ข้อต่อไป คำว่าสุวานดิฉันจำแม่นเลย สออุสุวอานอวาน คำว่าสุวานหมายความว่าอย่างไร ตัวเลือกที่1ยมทูต ยมทูต ตัวเลือกที่2ผู้ทำหน้าที่บันทึกความดีความชั่วของคน ผู้ทำหน้าที่บันทึกความดีความชั่วของคน ตัวเลือกที่3สุนัข สุนัข ตัวเลือกที่4พาหนะของยมทูต พาหนะของยมทูต ดิฉันจำได้อาจารย์ใจเด็ดพูดสุวรรณกับสุวรรณ
ครับ
และดิฉันก็บอกว่าสุวรรณน่ะดิฉันทราบแต่สุวรรณน่ะดิฉันไม่แน่ใจ อาจารย์ใจเด็ดก็อธิบายเลย
อธิบายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
นะครับว่า
เพราะฉะนั้นสุวรรณก็คือ
สุนัขนะครับ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาผู้ทำหน้าที่บันทึกความดีความชั่ว ก็คงจำได้ว่าจริงๆเมื่อสมัยเด็กๆอาจารย์ข้าพเจ้าก็เคยดูพิภพมัจจุราชจำได้ไหมครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีผู้บันทึกความดีของคนบันทึกความดีนี่ก็คือสุวรรณเทพบุตร
ค่ะ
ส่วนบันทึกความชั่วก็คือสุวรรณเทพบุตร
ก็คือบันทึกลงในหนังสุนัข
ครับ เขาเชื่อว่าเวลาคนทำความดีก็จะมีเทพบุตรเนี่ยจดความดีเอาไว้ในบัญชีเล่มหนึ่งส่วนทำความชั่วก็จดไว้ในบัญชีหนึ่งเพราะฉะนั้น
ค่ะ บัญชีหนังหมา
คนโบราณถึงสอนไงครับว่าความดีก็ส่วนความดีนะความชั่วก็ส่วนความชั่วนะมันทำไมครับ
มันเอามา
หัก
ลบล้างกันไม่ได้
มันมาหักลบกลบหนี้กันไม่ได้
แต่ถ้าคุณทำความดีมากกว่าความชั่ว
ครับ
ดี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 ชั่วน้อยลงน้อยลงน้อยลงบางครั้งกรรมมันก็อโหสิให้
อ๋อ
มันก็จบ
มีพระเคยสอนผมว่าถ้าอาจารย์ทำความดีมากๆเนี่ยเหมือนกับอาจารย์หย่อนหินลงไปในน้ำมันก็จะเป็นอะไรครับเป็นวงกระเพื่อมกระเพื่อมยิ่งใส่ไปเยอะเท่าไหร่ก็วงกระเพื่อมกระเพื่อมเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดวงความดีออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆวงความชั่วไม่มีโอกาสได้โผล่ครับยังไม่ได้โผล่แต่ความชั่วยังไม่ออกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เขาถึงได้บอกว่า ความชั่วอาจารย์ทำไว้เนี่ยมันต้องมีผลกรรมแน่นอน
ค่ะ
แล้วมันจะต้องออกมาสักวันแต่อาจารย์จะไม่ยอมปล่อยออกมาเลยเพราะอาจารย์จะใส่
ความดี
ความดีลงไปเรื่อยๆเลย
กลบมันไปเรื่อยๆ
มันก็จะกระเพื่อมเป็นวงเป็นวงมีแต่ความดีแต่ความชั่วไม่หมดนะครับ
อ๋อ อยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมครับ
มันอาจจะตามไปชาติไหนก็ไม่รู้
ครับแต่ว่ามันก็ชดเชยกันไม่ได้หรือหักลบกลบหนี้กันไม่ได้นะครับ
ค่ะ เขาจึงสอนว่าอย่าทำเลย
ครับ
นั่นเอง
ครับ
วันนี้ก็ได้อีกหลายข้อเลยค่ะอาจารย์ใจเด็ดคะ
ครับ
แต่ว่าเวลาหมดลงแล้วค่ะคงต้องลาผู้ฟังกันเพียงนี้แล้วมาต่อกันใหม่รายการคราวหน้านะคะ
ครับ
วันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ